โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้กับผมนายเตอร์ประคุที่ผมจะมาเล่นเกม ก็เธอ ก็หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วนะครับผมก็จะมาเล่นนะครับ มาใช้ปืน นี่ก็ได้ทดลองลงคลิปไปแล้วนะครับแต่ผมจะมาเล่นแบบเอาจริงเอาจังอันนั้นแบบเอาลงเอาเล่น เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยเอาสัตว์เอ้ยไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ สุ่มว่า ได้ เพื่อนเชิญเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวครับ ไม่ค่อยเตรียมตัวครับเตรียมเรื่องนิดหน่อย อ่ะถ้าไม่ได้ยินก็ขอไปไอ้สัตว์ ผมก็เลยไอ้เหี้ย ไม่ค่อยจะเริ่มเกมครับ มาเตรียมตัว กูรัสคูโก ไปควิสไปแล้ว ลองเราจะไปใส่ sniper นะครับ ไปดูกันเลย ที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยนะครับก็จัดให้แล้วก็ลงมาเต็มอิ่มแล้ว เต็มอิ่มแล้ว ลงมาเต็มอิ่ม แล้วนะครับ โอ้โห ได้เล่นอย่างนี้พี่ก็จัดให้สิน้อง เดี๋ยวเราเกินไปไหน แป๊บนึงครับเลยเอาแบบเอายาวๆเลย part นี้ ไม่ต้องหมดสิ้นหมดหวังครับนี่ก็ได้รับมาฟรีๆนะครับไม่จำกัดเวลา มันจำกัดเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะสายเนียนเกียนมาครับ มันเกิดตรงไหนวะเดี๋ยว ครับเราไปตรงๆครับไม่ต้องกดค้าง มันอยู่อุ้ยเหี้ยหลังจะโอ้โห ได้ไอ้นี่ใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมจำหน้ามันได้ไหมผมจำได้นะ เดี๋ยวเล็งก่อน ว่าไม่ใช่เพื่อน ก็บ้าเฮ้ย อันนั้นนะเฮ้ย โอ้ปืนกากไม่ต้องมาเล็งหรอก ไม่ต้องมาลงไม่ต้องมาเล็ง โอ้โห สัตว์ มา เป็นทีมแพ็คทีมเลยสัตว์เฮ้ยโอ้โห ได้มึงเล่นอย่างนี้จะจัดให้ พี่จัดให้นะน้อง ระอก ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยว จำได้เลย ใช้ปืนพกสั้นอยู่เฮ้ยเดี๋ยว ปืนนี้ก็ได้ อุ้ยปืนแรงว่ะอุ้ยเหี้ย เอา ไอ้ชิบหาย อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จังได้ละสัวล่ะ พ่อแม่มึงเป็นยังล่ะมายิงจะเข้าล่ะ ไม่เคยจะไม่หยุดให้ฮอนเลย สงสัยมันต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้ว ไหนไหนผู้ใดน่ะ อุ้ย อู้ ดักหลังดักหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ ผู้ใส่เนี่ยมันเล่นนะเดี๋ยวเราจะเล่นโชว์ ปืนกากไอ้เหี้ย ผู้ใดไปไหนล่ะ เดี๋ยวเราจะเห็น ให้หมดเลย เนาะแต่ช้าไปหน่อย แต่เฮาก็ชนะ ไม่ต้องมาส่งมาต้องมาเสีย เอา yes yes สงสัยพี่ต้องจัดให้แล้วเนาะ ต้องจัดให้อะน้องต้องจัดให้ต้องจัดให้ สงสัยต้องพี่ต้องสั่งสอน ไหนมุบมิบมุบมิบ แอบแอบ อ้ว สไนเปอร์มา นี่ยิงยิง หลังหารมืนมืน พี่จะจัดให้นะน้อง อย่าหลบพี่น้อง ปืนมันเร่งสูงบ่ได้ ก็ยิงจากกลางไปสู้ โอ้โห เล่นอย่างนี้เดี๋ยวพี่จัดให้เลยน้อง เอาแบบทั้งวันเลยไหม ไอ้สัตว์เอ๊ะ อุ้ยอุ้ยกระโดดนี้กระโดดนี้ นอกเพื่อนเราสายเดียน สายเนียนโอ้โห แม่ เดี๋ยวจังไดเราเศร้าล่ะ เดี๋ยวบุกไปทางท่าเลย เก็บปืนให้มาเลยเนี่ย อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห ปืนนี้มันชักชงชักช้ากรีลงลีลา พี่หัวเลยเนาะพี่ลง นี่มึงอะไร อย่ามาชักอย่ามาเชก อย่ามาชักนะน้อง เรื่องกับพี่มันอาจ จะ ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวก่อน รอพ่อนำก่อน นี่ อันนะ กูยิงแล้วยังไม่นี่ ไหนผู้ใดล่ะ ออกมาสิ ครับ ออกแล้วครับผมยอมแล้วครับ ผู้ใดล่ะมาเล็งอยู่ล่างเราเนี่ย <laughs> ไอสัตว์ได้เขาไปกับคำหยาบเนาะ รายการนี้มันเต็มไปด้วยคำหยาบ มันเส้นกันอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวพอจะจัดให้ ถ้าต้องการ ก็เข้ามาเลย เดี๋ยว เฮียจัดให้ กูได้มาเงียน มันนะ นี่ สัตว์หัวปีด หัวร้อนเกมมิ่ง ไหนพูดใดมันต้องการล่ะ เดี๋ยวเราจะปัดให้ มันต้องการ เดี๋ยวจัดให้แล้วดีเจมาพร้อม อันนะมีการมีน้อง อาจจะ ได้ มีอย่างนี้ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ ชนะละ ไม่มันค้างวะ เว็บ แพ้แล้ว สำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย